ไม่ใช่กกต.ลุยไฟนะครับและจับตาดูให้ดีนะครับอนาคตเนี่ยผมคิดว่าไม่แคล้วจากการเดินตามรอยสามหนาห้าห่วงส่วนการเลือกตั้งส่วนการเพิกถอนเฉพาะรายเนี่ยคิดว่ายังมีต่อไปแม้การให้เป็นโมฆะก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับก็ยังต้องว่ากันต่อซึ่งตอนนี้ก็จากนี้ไปก็ไม่มีความสงบสุขครับต้องร้องเรียนกันเรื่อยไป
ค่ะ อืม
ให้ผิดได้ยังไงเนี่ยเมื่อเขาบอกมาแล้วว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมอ่ะ
ซึ่งที่หลักฐานที่เผยแพร่สื่อมวลชนเราก็รู้ทั่วไปนะครับว่ามีการไปขนคนเยอะๆเยอะๆมีการแจกโพยแล้วโพยก็ตรงกัน
ใช่
และทำให้ผลการเลือกตั้งมันวิปริตวิปลาสไปใช่ไหมอย่างเช่นจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจังหวัดเล็กกว่ากรุงเทพเยอะ ปกติบุรีรัมย์เนี่ยมีสสไม่กี่คนนะครับ
3
ใช่
กรุงเทพมีส
คน
ค่ะ
ส50 คนแต่พอเลือกสวเนี่ยกลายว่ากรุงเทพ
10กว่าคน
บุรีรัมย์ซึ่งเล็กมากเนี่ยได้14 คนแต่กรุงเทพมหานครเหลือ7
ค่ะ
คน นั่นหมายความบุรีรัมย์ได้สวเนี่ย2 เท่าของกรุงเทพมหานครนี่มันก็แสดงถึงความวิปริตวิปลาสแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มันมีปัญหามีเรื่องมีข้อเท็จจริงมากมายมีเบาะแสมากมาย ที่ว่ามีการหัวเลือกตั้งมีการกระทำที่อาจถึงขนาดให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะทั้งประเทศเนี่ยมีหลายกรณี
อืม อืม
แต่การที่กกต.ไม่ทำและรับรองดื้อๆเนี่ยหักด่านแล้วถ้าต่อมาภายหลังต้องเพิกถอนขึ้นมาเนี่ยแล้วการที่สวพวกนี้เข้ารับตำแหน่งหน้าที่รับเงินเดือนไปแล้วเนี่ยคุณจะว่ายังไงหรือถ้าไปทำหน้าที่อะไรขึ้นมาแล้วมียังไง
อืม
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
เพราะเรื่องนี้จึงกล่าวได้ว่าสวเนี่ยลุยไฟจริง
อยู่ไฟ
อืม
ๆไม่ใช่กกต.ลุยไฟนะครับและจับตาดูให้ดีนะครับอนาคตเนี่ยผมคิดว่าไม่แคล้วจากการเดินตามรอยสามหนาห้าห่วง
ค่ะ อืม
ส่วนการเลือกตั้งส่วนการเพิกถอนเฉพาะรายเนี่ยคิดว่ายังมีต่อไป แม้การให้เป็นโมฆะก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับก็ยังต้องว่ากันต่อซึ่งตอนนี้ก็จากนี้ไปก็ไม่มีความสงบสุขครับต้องร้องเรียนกันเรื่อยไป
อืม อืมเพราะว่าเห็นทางคุณแสวงนะคะอย่างที่ท่านบรรณวิทย์บอกเนี่ยแถลงเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะชี้ขนาดนั้นเนี่ยมันต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เขาเลยมีการประสาน3หน่วยงานมีตำรวจมี DSI แล้วก็มีปปงในการที่จะไปหาหลักฐานที่มันเป็นทางวิทยาศาสตร์ก่อนแล้วเขาถึงจะค่อยดำเนินการ
กฎหมายไม่ได้เรียกหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเรียกว่าพยานหลักฐาน
เห็นไหม
อืม
ทีนี้พยานหลักฐานเป็นหน้าที่กกต.นะครับกกต.จะไปใช้ใครไหว้วานใครนี่ก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าไปโยนให้คนอื่นคุณโยนให้คนอื่นไม่ได้เป็นหน้าที่ของกกต.
อืม
ซึ่งถ้าสมมติสอบสวนสัก10 วันทำไมจะทำไม่ได้ก็ทำได้ ไม่ได้มีกฎหมายบังคับว่าคุณต้องรับรองในกี่วันเนี่ย
อืม
ใช่แล้ว
แต่
อืม
กฎหมายบอกเชื
เมื่อมีเรื่องร้อง่
อได้ว่าก็ล่วงแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ถ้าเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งมันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมเนี่ยครับ
อืม
เรื่องแล้ว
ไม่ ผมยกตัวอย่างไม่เห็นเลยครับว่าแค่ไป จัดที่เลือกตั้งเนี่ยให้คนกาบัตรหันหลังให้
หันหลัง เรียบร้อย
ทำให้ดูคาดหมายได้ว่าเขากาเลขสูงกาเลขต่ำเนี่ยแค่นี้ยังโมฆะทั้งประเทศเลยแล้วคราวนี้แหละครับที่โพยแจกว่อนหมดแล้วมีการ
เห็นหมด
อืม
ขนคนเยอะแยะมีพยานรู้เห็นเยอะแยะ แล้วทำไมคุณไม่สอบสวนล่ะครับ
ใช่ๆซึ่งก็แปลกเหมือนกันนะคะ
เนี่ย
ครับ
จริงๆ
สมบูรณ์เขาร้องดีมากเลยเขามีบันทึกเทปมีอะไรไม่รู้สนใจเลย
แล้วเรื่องนี้มีคนร้องเยอะ
เออ
อืม
แล้วเมื่อคนที่ร้องเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาทั้งนั้นเป็นคนนักสู้ทั้งนั้น
เออ
แล้วก็ความจริง สื่อมวลชนก็รายงานทั้งประเทศใช่ไหมครับ
อืม
ยุคนี้ไม่ใช่ยุคป่าเถื่อนแล้วนี่เป็นยุคที่สื่อมวลชน เขาไปทั่วถึงทั้งประเทศข่าวสารทั้งหลายปิดไม่ได้เพราะไอ้การขนคนไปชุมนุมโรงแรมไหนก็ยังลงเป็นรายวันกันเลย
ใช่
แล้วกกต.จะไม่รู้ไม่เห็นได้ยังไงคุณมีเครือข่ายทั้งประเทศแม้นคุณอย่า
อืม
จัดการเลือกตั้งอีกเลยครับเสียเวลา
ค่ะ
กินเงินเดือนมาตั้งกี่ปีแล้วท่านไพศาล
แต่ผลจากการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีอำนาจทางการเมืองมากขึ้นมีพลังทางการเมืองมากขึ้น
อืม อืม
ทำให้การเมืองของกลุ่มเขากระโดงเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมากขึ้นนะครับเพราะว่าสวเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเขามีอำนาจที่สำคัญก็คือว่าหนึ่งกำกับตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล สองอาจจะเข้าชื่อกันให้ถอดถอนใครในรัฐบาลก็ได้
เออเออถอดถอนได้
อันที่สาม
อืม
ใช่
การดำรงตำแหน่งข้าราชการระดับสูงทั้งหลายต้องขอความเห็นชอบวุฒิสภา
เออใช่
อืม
ถ้าเขาไม่เห็นชอบก็จ่อยไป
ตกเลย ตกเลย
อืม
อันถัดมาก็องค์กรอิสระทั้งหลายรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญด้วยเนี่ยก็ต้องเห็นชอบจากสวเพราะฉะนั้นเขา
หมดเลย
อืม
จึงมีบทบาทคราวที่แล้วไม่เห็นเลยครับต้องไปวิ่งเต้นกับ ผู้มีอำนาจนะครับจึงจะเป็นดำรงตำแหน่งจนมีข่าวอื้อฉาวและปั่นป่วนในหมดเนี่ยแล้วเมื่อคราวที่แล้วเขาทำได้ทำไมคราวนี้ทำไม่ได้